นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว นะคะ คือใบงานรอบนี้ของเราเลยนะคะ มาดูนะคะ วิธีการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ รถไฟยาว สิบสอง เมตร รถบรรทุกยาว เก้า เมตร รถไฟและรถบรรทุกมีความยาวรวมกันกี่เมตร เราจะเริ่มวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ โดยให้นักเรียนแบ่งโจทย์ปัญหาออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง รถไฟยาว สิบสอง เมตร ส่วนที่สอง รถบรรทุกยาว เก้า เมตร และส่วนที่สาม เป็นส่วนที่สำคัญค่ะ รถไฟและรถบรรทุกมีความยาวรวมกันกี่เมตร ส่วนที่สามนี้จะเป็น ส่วนที่บอกว่ามันคือโจทย์การบวกหรือว่าโจทย์การลบนั่นเอง มีคำว่ารวมค่ะ มีคำว่ารวมนะคะ ก็คือการบวกนั่นเอง รวมคือการทำให้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้น สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะคะ โจทย์กำหนดให้ทั้งหมด สองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ให้นักเรียนนำส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง นำลงไปเขียนได้เลยค่ะ รถไฟยาว สิบสอง เมตร รถบรรทุกยาว เก้า เมตร ให้มาสองตัวเลข ก็คือ สิบสอง เมตรกับ เก้า เมตรนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือส่วนที่สามนั่นเอง รถไฟและรถบรรทุกมีความยาวรวมกันกี่เมตร มาดูวิธีทำเลยค่ะ ให้นักเรียนนำส่วนที่หนึ่งนะคะ ลงไปเขียนในบรรทัดแรก รถไฟยาว สิบสอง เมตร ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ ให้นำส่วนที่สองลงไปเขียน รถบรรทุกยาว เก้า เมตร แล้วใส่ เครื่องหมายบวก ต่อไปส่วนที่สาม รถไฟและรถบรรทุกมีความยาวรวมกัน กี่เมตร กี่เมตรไม่ต้องนำมาเขียนนะคะ กี่เมตรคือการที่เรานำมาบวกกันเรียบร้อยแล้ว เก้าบวกสองได้เท่าไหร่คะ สองบวกเก้า เก้าบวกสองได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่งไว้ใช่ไหมคะ หนึ่ง มีตัวบวกอีกไหม ไม่มี ให้นำไปบวกกับตัวทด ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามลืมบวกเลขทดเด็ดขาด นักเรียนชอบลืมนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่คะ ก็ได้สอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้ถูกต้องด้วย เรามาก็มาเขียนตอบตอบนะคะ รถไฟและรถบรรทุกมีความยาวรวมกัน ยี่สิบเอ็ด เมตร ให้สังเกตนะคะ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ เป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ก็ยังคงเป็นโจทย์ปัญหาการบวกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เชือกสีฟ้ายาว ยี่สิบสอง เมตร กับ สิบ เซนติเมตร เชือกสีเหลืองยาว สิบห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน ให้แบ่งออกเป็น สาม ส่วนเหมือนเดิม ถ้านักเรียนทำแบบนี้ทุกครั้งนักเรียนก็จะแก้โจทย์ปัญหาได้ ส่วนที่หนึ่ง เชือกสีฟ้ายาว ยี่สิบสอง เมตร สิบ เซนติเมตร ส่วนที่สอง เชือกสีเหลืองยาว สิบห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนที่สาม เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ นี่คือส่วนที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ก็ให้นำส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองลงไปเขียนได้เลย เพราะเขาให้เชือกสีฟ้า ความยาวของเชือกสีสีฟ้าและความยาวของเชือกสีเหลืองมานั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามก็คือให้นำส่วนที่สามใช่ไหม เพราะถามรวมกันทั้งหมด รวมอีกแล้วค่ะ รวม ก็คือการบวกนั่นเอง เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันเท่าไหร่ เราไปแสดงวิธีทำกันได้เลย อ่า ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อเมื่อสักครู่นะคะ ตรงที่ว่ามีหน่วยเพิ่มขึ้นมา ก็คือหน่วยเซนติเมตรนั่นเอง หน่วยเซนติเมตรมีค่าน้อยกว่าเมตรนะคะ มาดูบรรทัดแรกที่เราจะเขียนลงไปก็คือน้ำส่วนที่หนึ่งลงไปเขียนได้เลย เชือกสีฟ้ายาว ยี่สิบสอง เมตร สิบ เซนติเมตร ใส่ให้ตรงนะคะ ต่อไปค่ะ เชือกสีเหลืองยาว สิบห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เพราะเราวิเคราะห์ไปแล้วมันคือการบวกนั่นเอง ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ ให้เขียนส่วนที่สามลงไปค่ะ เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันทั้งหมด เท่าไหร่ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ เท่าไหร่คือเรานำมาบวกเรียบร้อยแล้ว อ้าว เวลาเราจะบวก เราบวกเซนติเมตรก่อนนะคะ สิบ เซนติเมตรบวก เก้าสิบ เซนติเมตรได้เท่าไหร่ ให้นักเรียนบวกไปทีละหลักได้เลย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ฉะนั้นตรงเซนติเมตรนี้ได้ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ จบแล้วนะคะ ในหน่วยของเซนติเมตร ข้ามมาที่ต่อไปก็เป็นหน่วยของเมตรบ้าง ยี่สิบสอง เมตร บวก สิบห้า เมตร เราก็จะบวกทีละหลักค่ะ สองบวกห้าได้เจ็ด สองบวกหนึ่งได้อะไรคะ สาม ฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบเจ็ด เมตร กับอีก หนึ่งร้อย เซนติเมตร ยาวไหม โอ้ ยาวมากเลยเชือกสองสีมารวมกัน แต่สามารถตอบได้สองอย่างค่ะ แต่นะคะ เอามาดูค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ให้นักเรียนจำให้ดีนะคะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร เราจะต้องให้ หนึ่งร้อย นี้นะคะ กับหน่วยของเมตรนั่นเอง เราจะให้เขาไปหมดเลย ให้ไปให้เซนติเมตรเนี่ย หนึ่งร้อย เนี่ย เอาไปให้เมตรนะคะ เอาไปให้ หนึ่งร้อย เลย แล้วเราจะเหลือเท่าไหร่มาดูกันค่ะ หรือตอบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันทั้งหมด เห็นไหมคะ ศูนย์ เซนติเมตร ศูนย์ แต่เมตรกลายเป็น สามสิบแปด เพราะอะไร เพราะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร เราเอา หนึ่งร้อย ค่ะ ตึง ไปให้ตรงเมตรใช่ไหมคะ เดิมเขามี สามสิบเจ็ด เอาไปให้เขาแค่ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง เมตร หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ อ่า สามสิบเจ็ด บวก หนึ่ง ก็เลยกลายเป็น สามสิบแปด เมตรนั่นเอง ตรงเซนติเมตรเหลือศูนย์แล้วใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบได้สองอย่างค่ะ ก็คือ สามสิบเจ็ด เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือ สามสิบแปด เมตร ศูนย์ เซนติเมตร นั่นเอง อ่า ตอบบตอบได้เลยค่ะ เชือกสีฟ้าและเชือกสีเหลืองยาวรวมกันทั้งหมด สามสิบแปด เมตร พอเข้าใจบ้างหรือยังคะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ การลบนะคะ บวกกับลบทำคล้ายกันค่ะ ตึง อ่า มาดูตัวอย่างโจทย์การลบกันบ้าง โจทย์ที่ครูให้ก็คืออาคารเรียนสูง สิบสอง เมตร สามสิบ เซนติเมตร สูงมากเลยนะคะ สิบสอง เมตร เสาธงสูงน้อยกว่าอาคารเรียน สาม เมตร สิบ เซนติเมตร เสาธงสูงเท่าไหร่ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่า เสาธงสูงเท่าไหร่ ไม่รู้เลย เรารู้แค่ว่าเสาธงน่ะมันสูงน้อยกว่า อาคารเรียนนะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่าน้อยกว่านะคะ มันคือโจทย์ปัญหาการลบค่ะ น้อยกว่าเท่าไหร่ไม่รู้เลย เรารู้แค่ว่าอาคารเรียนสูงเท่านี้นะ ตอนนี้เราจะมาหาความสูงของเสาธงกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เหมือนเดิมค่ะ วิเคราะห์โจทย์โดยการแยก ส่วน ทั้งสามส่วนให้ได้ก่อน มาดูค่ะ ส่วนที่หนึ่ง อาคารเรียนสูง สิบสอง เมตร สามสิบ เซนติเมตร ส่วนที่สอง เสาธงสูงน้อยกว่าอาคารเรียน สาม เมตร กับอีก สิบ เซนติเมตร และส่วนที่สาม เสาธงสูงเท่าไหร่ ส่วนที่สามเราดูไม่ได้แล้วใช่ไหมที่ครูบอกว่าให้เราดูว่าเป็นโจทย์บวกหรือลบ เราดูส่วนที่สามไม่ได้ คราวนี้ให้เราไปดูส่วนที่สองค่ะ มีคำว่าน้อยกว่า มีคำว่าน้อยกว่า ก็คือการลบนั่นเอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ให้เรานำส่วนที่หนึ่ง และส่วนที่สองมาใส่เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนำ ส่วนที่สามนะคะมาใส่ มาดูวิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เราเอาส่วนที่หนึ่งมาใส่เลย อาคารเรียนสูง สิบสอง เมตร กับอีก สามสิบ เซนติเมตร ต่อไปค่ะ นำส่วนที่สองมาเขียนต่อได้เลย เสาธงสูงน้อยกว่าอาคารเรียน ดูในรูปได้เลยนะคะ เห็นไหม เสาธงสูงน้อยกว่านะ แต่ไม่รู้น้อยกว่าเท่าไหร่ อย่าลืมใส่เครื่องหมาย ลบให้เรียบร้อย และ ต่อไปก็นำส่วนที่สามนะคะมาเขียน ก็คือการนำมาลบให้เรียบร้อย อ่าเหมือนเดิมค่ะ ลบทีละ ทีละหน่วย หน่วยแรกคือเซนติเมตร สามสิบเซนติเมตรลบสิบเซนติเมตรเหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ สามลบหนึ่งเหลือสอง ฉะนั้นเซนติเมตรตรงนี้เหลือยี่สิบเซนติเมตร ต่อไปส่วน หน่วยเมตร สิบสองเมตรลบสามเมตรเหลือเท่าไหร่คะ เราก็ลบทีละหลักเหมือนเดิมเลยค่ะสองลบสามได้ไหม ไม่ได้ ทำไงคะ เอายืมมาเลยค่ะ ยืมหนึ่งมา ยืมหลักข้างหน้ามาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์ โดนยืมมาหนึ่งก็กลายเป็น ยืมหลักสิบมาหนึ่ง หนึ่งสิบบวกกับสองหน่วยก็กลายเป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือเก้า ฉะนั้นข้อนี้ตอบ เสาธงสูงเก้าเมตรกับอีกยี่สิบเซนติเมตร อ่าตอบได้เลยค่ะ เสาธงสูงเก้าเมตร กับอีกยี่สิบเซนติเมตร อย่าลืมนะคะว่าเป็นเลขไทย อ่า วันนี้ก็ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามครูได้เลยนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่ใน เรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ